ครับสวัสดีครับมาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับก็จะพาพี่น้องดูยาวๆไปนะครับ ก็ภาพแบบนี้หาดูได้ยากนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตลาดช่องจอมนะครับเดี๋ยวพาถ่าย จะพาเดิน ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็เดินมาข้างหน้านะครับข้างหน้าหลวงตานะครับออกมาก่อน หลวงตานะครับเพื่อที่จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่ ว่าญาติพี่น้องเรา ทั้ง พี่น้อง ทางด้าน กัมพูชาแล้วก็ไทยนะครับ นี่เยอะมากนะครับตลอดเส้นทางนะครับ ครับ ครับนี่นะครับ
ยกมือมองหน้าท่านยกมือมองหน้าท่านเอากระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลัง เต้เขาไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลัง หุบร่ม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 
จะถ่ายนิดหนึ่ง
บัตรสั้น กระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังกระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังเต้กระเป๋าตังค์ไม่ได้เอาไว้ข้างหลัง เอาอันนี้ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นซ้อนกันยกขึ้นเลยยกขึ้น
เดี๋ยวเอาให้ลุงตา
เดี๋ยววางไว้วางไว้เลย
ถวายแล้วเอาไว้หนึ่งขวดก็ได้เป็นน้ำมนต์ แกเอาไว้หนึ่งขวด
มันจะได้สูงมันจะได้สูง
ครับนี่นะครับ
ถวายแล้วนะ
บรรยากาศข้างในนะครับนี่
ไปเอาหนึ่งขวด
บรรยากาศอะไรตลอดสายทางนะครับระยะ ช่องจอมนะครับดูพี่น้อง ของเรา เยอะแยะครับ
หาก็หน่อยสองรอบไม่ได้ไม่ได้เจอ
นี่นะครับพี่น้องของเรานะครับ ที่มารอนะครับ ที่มารอต้อนรับหลวงพ่อนะครับ หลวงตานะครับ ครับ ก็เยอะนะครับ คนเยอะมากครับคนเยอะมากเลยครับวันนี้ เพราะว่าผ่านตลาดนะครับ
เอาน้ำเนี่ยวางบนนี้ กันเอาร่มออกร่มออก เอาร่มออกครับ น้อยเอาออกเลยครับ
จับน้ำใส่
จับน้ำไว้โอเค พอถวายแล้วเอาไว้หนึ่งขวดก็ได้นะครับเป็นน้ำมนต์ ครับให้ถวายก่อนให้ถวายก่อน
ไม่ได้เลยนะครับเปียกอย่างนี้เอาออกเลยครับเพราะหลวงตาท่านจะร้อนนะครับ จะร้อนมากเลยนะครับ อย่างนี้ ตัวนี้ก็เปียก
ไปทั้งหมดที่ถวายอยู่นะ แล้วก็ไปหลอกขับมามึงนึงนี่ ไปหลอกขับมามึง เลยจับใจบ้านตุ๊กจับใจบ้านตุ๊ก
ครับ นี่นะครับ
ไอ้นี่เอาออกนะครับเดี๋ยวลื่นเดี๋ยว
ใครบอกว่าอย่าราดน้ำอย่าราดน้ำอย่าราดน้ำนะครับอย่าราดน้ำอย่าราดน้ำนะครับถ้าราดน้ำออกนะครับ
ตาจะลื่นนะครับ
อย่าลื่นเอาออกครับราดน้ำออกครับตาจะ
ครับนี่นะครับ ก็ เยอะแยะนะครับ
กระเป๋าตังเอวางข้างหลังนะครับห้ามวางข้างหน้านะ กระบอกลุยนะกระบอกลุยตุ้มตรอยกันอยู่มาตุ๊กปุ๊บ
แต่ยังได้พลาสเตอร์วะ
เต็มรถอยู่มีแต่ยาหล่น
ครับนี่นะครับ
เอาพวกมาลอย ล่างลอยเอาพวกมาลอยลงไป
ฝั่งนี้จะเป็นพี่น้อง
จับตึ๊กตุ๊ก
ทางกัมพูชานะครับ
จับตึ๊กจับตึ๊กไป
นี่นะครับ ครับ ก็ผสมกันนะครับพี่น้องมีทั้งไทยมีทั้งพี่น้องกัมพูชาต่าง ก็รู้ข่าวนะครับก็ต่างคนต่าง มาเตรียมต้อนรับหลวงตาท่านนะครับ
ก็คือเขาจะเอาน้ำเทใส่ผ้าหลวงตาเหยียบเราหลวงตาเดินมาร้อนเท้า เท้าจะพอ
แดดร้อนมากนะครับวันนี้นะครับ ร้อนมากนะ
ลมที่จะถวายจับเลยครับจับลมเลยจับตุ๊กตาเอาตุ๊กตา
ครับนี่นะครับ น้องของเรา เยอะครับ เยอะมากครับเยอะมากวันนี้ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับกับ พี่น้องของเรานะครับ
มอจะตึก
ครับนี่นะครับ
กอมอจะตึก
นี่นะครับ
เอาร่มออกก่อนครับร่มก่อนหลวงตาเดินแต่เช้ายังไม่ร้อนเลยครับ
มอกอมจะตึก ห้ามราดน้ำใช่ไหมครับ
แตะน้ำเลยครับแตะน้ำเลย
จับไว้น้ำจับไว้ครับจับน้ำที่เราจะถวายนี่ถวายก็จับตรงนี้
นี่นะครับ
แตะไว้เลยครับ
ไว้อย่างนี้ครับไว้อย่างนี้จับ
เส้นทาง
โอเคฮะ
พี่น้องของเรานะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับนี่
ไปไม่เป็นเลยเหมือนกันมอกำจะตึก มอกำห้ามราดน้ำใช่ไหม มอกำจะตึก ห้าม ใช่ไหมครับ
ผมฟังบอกเลยผม
ถวายจับเลยครับจับถวายเลยครับ
มอกำจะตึก มอกำจะตึก ห้ามราดน้ำ แรก เกีย กัน
ถวายยาให้ท่านหน่อยท่านไม่ค่อยสบายโอ้โหนี่เอาเลยครับนี่ยานี่ปฏิชีวนะหลายอย่างเลยหลายอย่างครับโอเค
นี่นะครับ
เป็นกุศลแก่มาถวายยาครับทั้งคนถวาย
ยาเก็บก่อน ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ เงยหน้าขึ้นนะครับหลวงตาเคาะไปถึงนะครับ
เฮ้ย มาไหน มาคำจะตึกอะไรวะเจอคนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันอีกแล้วใช่ไหม นี่ไงมาขนาดนี้มีบ้านเดียวกันอีกนะ
อ่ะนี่นะครับ บรรยากาศพี่น้องของเรานะครับ บรรยากาศพี่น้องของเรานะครับมาวันนี้
ยกน้ำถวายเลยพี่ยกน้ำถวาย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับเพื่อรับชม
ยกไว้
คลิปต่อ